커터, 콜, 콜, 캘, 캘, 체, 커터, 다이 콜. 다이 콜, 캘, 콜원 패어, 원패가 원패! 이겼습니다. ハく、こる、こる、こる、ルコこる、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 ルコこる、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 こ 투패요 <목걸> <이> 내가 이겼네요! 콜콜 ได้คอดควอเตอร์คอลหักคอดคอลคอลเช็คหักคอดคอลได้พลัสทริปโอลทริปฟ์ไม่จริงจังสิมีอะไรกันอีกจ๊ะ Cutter, coal, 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 ช็คพัทธอลฮะพอลคอยคอยพอลพัอลพอลฮได้อลได้ฮะคออล 바차. 다이. 홀. 트레이트. 마운틴. 거친 승부였어. 심장이 쫄깃했다니까. コートコイコイコールピンコールコイハセコールライトイピンコイハコールダイトゥペア <laughs> 내가 이겼네요. 콜콜콜 쿼터 콜. 콜. 콜 다이 팝 저희가 이겼습니다 คอร์ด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 ได้ฮับฮับฮับคอร์ดคอร์ดฟลูออสฟลูออสฮ่าบู๊ฮ่า yep. กิฟต์เจ๊จีน่า ฮัปบ์คลไตไตฮายฮัปบ์คอลควอเตอรคอลคลทูเพลย์ทูเพลย์วันเพลย์จ คอทเทอร์ฮอปฟ์คอลคอลคอทเทอร์ฮอปฟ์คอลคอลคอทเทอร์ฮอปฟ์ได้ได้คอทเทอร์ทูเพย์ฟลุชเฮ้ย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  コイタコイタイコールコイタコールダイタコイタイコールダイ 콜! 트리플! 흐하! <laughs> 폴아! 야! 다음 판은 크게 먹어야지! 책! 콜! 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 쿼터! 콜! 화타 콜, 콜. 콜, 콜. 띵, 콜. 합. 다이, 콜. 다이, 다이. 플러시플러시 야, 다음 판은 크게 먹어야지. 콜, 타이, 타이, 타이. 콜, 타이, 타이. 띵, 콜, 타이, 타이. 원 pair, 투 pair, 투 pair, 투 pair. 저희가 이겼습니다. ว่าเธอ call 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 ว่าเธอ call call ได้ check ได้ได้ call one pair one pair ไม่จบกันจริงเหรอเด็กก้า คอยคอยคอยตัดได้คอยคอยคอยตัดคอยคอยได้ว่าอะไรได้โกลด์เฮาส์สูเปอร์ คอท่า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  คอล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 ตีคอลตีคอลว่าต์คอลตีสเตรนจ์ทูเพย์ขอบคุณครับ Call Call Call. Call. Up. Call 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 Check Up Die Call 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 Die I... oh. oh, Die Wow, เช็ค up call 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 เช็ค call call up call call เช็ค die call up die die โอ้นี่เป็นอะไรกันเนี่ย 커터 콜 커터 합, 프콜콜콜 체크 하프 콜콜 체크 콜콜 다이 트리플 원 페어 투 페어 저희가 이겼습니다